ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลายชาวบางบทชาวลับแลนะ เจ้าสำนักเจ้าที่เจ้านิกายทั้งหลายภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะเหล่าจิตญาณที่ฆ่าตัวตายนะไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามในทุกวันแคว้นดินแดน น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต แด่คุณพระรัตนตรัย แด่พระสัจธรรม และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน ความหลงยึดติด ความหลงตั้งเอา ความหลงตอกย้ำวกวน จมแช่นอนเนือง ความห่วงหวง ความลังเล ความยืดเยื้อ ความโหยหาอะไรอาวรณ์ ความตึงเครียดในจิตในใจ จิตที่ยังคงรอคอย ความอิดออดอ้อยส้อย การหมกมุ่น ในความคุ้นเคย ความเคยชินเดิมๆในทิฏฐิทัศนะ ในคติอคติ ในค่านิยมอุดมการณ์ ทิฏฐิความเห็นความหมาย ของผู้อื่นทั้งหลาย หรือในวิถีวิธีการ ในปณิธานทั้งหลาย ที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม ขอประกาศสละประกาศถอน ความหลงยึดติด ในจริตจารีต ขนบธรรมเนียมประเพณี ในความสำนึก ในจริตอนุสัย ในโลกียวิสัย ในโลกียสุข ความหมกมุ่น ในความเป็นความอยู่ ในผลประโยชน์ทั้งหลาย ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ในพฤติกรรมทางกาย วาจาใจทั้งหลาย ในธรรมารมณ์ ในอารมณ์ ในความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่ง ในเงื่อนไขของตนเอง ในความฝังจิตฝังใจ ในปมด้อยปมเด่น ในทิฏฐิมานะ ความอหังการในธรรมทั้งหลาย ในสัญญาความจำ ความเจ็บช้ำน้ำใจ ความรู้สึกผิด ความสำนึกผิด ความผิดหวัง ความน้อยอกน้อยใจ ความปวดร้าวในใจ ความโศกเศร้าเสียใจ ความติดขัดข้องค้างคาใจทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน อารมณ์ย้ำคิดย้ำทำ การตอกย้ำในจิตในใจ อันเกิดจากการตั้งเอา ความพึงพอใจอย่างยิ่งยวด หรือการปฏิเสธปฏิฆะอย่างสุดโต่งทั้งหลาย จนก่อให้เกิดความซึมเศร้า ความหวาดกลัว ความหวาดระแวง การย้ำคิดย้ำทำ ความยึดมั่น การหมกมุ่นในตัวมันเอง การปิดกั้นตนเอง จากการเปิดใจ ต่อพระสัจธรรม หรือสิ่งดีงามทั้งหลาย ขอถอดถอน ความเสียดาย ความหวงแหน ความห่วงหวงในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย ในคำมั่นสัญญา คำสัตย์สาบาน คำปฏิญาณตน ความพยาบาทอาฆาต ความโกรธแค้น ความผูกใจเจ็บ การจองเวรจองกรรม การพร่ำบ่นกลด่า คำสาปแช่งทั้งหลาย ขอถอดถอน ความห่วงหวงปรารถนาดี ความจงเกลียดจงชัง ความคาดหวังตั้งเอา ความภาคภูมิใจ หรือความผิดหวังเสียใจ ความท้อแท้สิ้นหวัง ที่มีต่อครอบครัววงตระกูล ต่อตนเอง ต่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม ความยึดติดในธรรมทั้งหลาย ความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าทั้งหลาย การตั้งจิตอย่างผิดๆทั้งหลาย ตัณหาความพึงใจ ความห่วงหวง ความหลงยึดติด ความคาดหวังในตนเอง ในคุณลักษณะ หรือรูปลักษณ์แห่งตนทั้งหลาย ตัณหาความอยากดี ทั้งทางโลกและทางธรรม ความหลงศรัทธา หลงงมงาย ในความยึดติด ต่อองค์มหาบารมี ต่อพระสัจธรรม หรือขณะจิตหนึ่งขณะจิตใดก็ตาม ที่ได้เคยคิด พูดทำ ในการกีดกันขัดขวาง ปิดกั้นปิดบัง ขัดขวางผู้อื่น จากการให้การสละ การสร้างบุญบารมี การบวชการบรรพชา จากความคลี่คลายสว่างไสว ในพระสัจธรรม หรือกีดกันให้ไกลห่าง จากการโปรดสัตว์ หรือการขัดขวาง กิจการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมีเองก็ตาม ขอถอดถอน ทุกๆขณะจิต ที่จ้องแสวงหา วิธีการ ในความหลุดพ้น ความพ้นทุกข์ ความสุขความสงบ ความปลอดโปร่งโล่งใจทั้งหลาย หรือความหลงเข้าใจผิด ต่อธรรมทั้งหลาย ที่คิดว่าเป็นเนื้อหานิโรธนิพพาน หรือทางหลุดพ้นทั้งหมดทั้งสิ้น ขอถอดถอน ทุกๆสัญญาความจำ ที่เคยมี เกี่ยวกับการศึกษาการเล่าเรียน ความเข้าใจผิด ในการปฏิบัติเอาทำเอา ในความหลุดพ้นทั้งหมดทั้งสิ้น ขอถอดถอน ความอหังการ ความหลงลำพอง ความมั่นอกมั่นใจ ความยึดมั่นในตนทั้งหลาย หรือสิ่งภาคภูมิใจในตนเองทั้งหลาย การตอกย้ำทั้งหลาย ขอถอดถอน ความยึดมั่น ในทิฏฐิทัศนะ ทั้งของตนเองและผู้อื่น ความยึดมั่น ในศาสตร์ในวิชาต่างๆ ในแนวทางทั้งหลาย อันไม่ตรงต่อพระสัจธรรม ขอถอดถอน ความหลงยึดติด ความหวงแหน ในฐานะ ในสถานะ ในบทบาท ในตำแหน่งหน้าที่ ในลาภยศสรรเสริญ ในชื่อเสียงเกียรติยศ อันเป็นสิ่งสมมุติทั้งหลาย ความมีความเป็น ความเห็นความหมาย ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งทางโลกและทางธรรม ขอถอดถอน ทุกๆขณะจิต ที่มุ่งสนองตนเอง และผู้อื่น จนก่อให้เกิดความหลงวกวน หลงสารวน ความหลงจม การดำดิ่ง ในมายาทั้งหลาย ขอถอดถอน ทุกๆขณะจิต ที่ยังคงแสวงหา ยังหลงเพลิดเพลิน ไปในสรรพสิ่ง สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย ความพึงพอใจ ในโมหะตัณหาอุปาทาน ในความทรงจำ ในเรื่องราว ในความหมาย ในคุณค่าทั้งหลาย ยังหลงตอกย้ำ ความมั่นอกมั่นใจ สิ่งรับรองรับประกัน ต่อโมหะตัณหาอุปาทานแห่งตนทั้งหลาย เพื่อการดำเนินไป ในความคิดความเชื่อ ความเห็นความหมาย ที่ตนยึดติดทั้งหลาย ขอถอดถอน ทุกๆขณะจิต ที่เคยสัมผัสสัมพันธ์ ต่อองค์มหาบารมี ทุกๆพระองค์ ต่อผู้โปรดสัตว์ องค์คุรุมหาคุรุทั้งหลาย องค์บรมครูทั้งหลาย ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ ด้วยอารมณ์ความรู้สึก อันไม่เหมาะไม่ควร ด้วยทิฏฐิทัศนะ ความเห็นความหมาย การประมาทปรามาส ลบหลู่ดูหมิ่น ดูถูกเหยียดหยาม ความดื้อรั้นดื้อดึง ความน้อยอกน้อยใจ ด้วยทิฏฐิมานะ ความหยาบคายหยาบกระด้าง การล่วงเกินล่วงละเมิด การตีตนเสมอทั้งหมดทั้งมวล รวมถึงสิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่ยังเป็นเหตุเป็นเชื้อ ยังคงค้างคา ทำให้ไขว้เขวลังเล อิดออดอ้อยส้อย ปฏิฆะขัดเคือง ทำให้ไม่หมดใจ กับพระสัจธรรม และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถอดถอน ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอส่งคืน ทุกสิ่งทุกอย่าง สู่สุญญตา เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม อีกต่อไป ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออโหสิกรรม ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล ที่เคยกระทำต่อผู้อื่นทั้งหลาย ด้วยกายวาจาใจ ทั้งหมดทั้งสิ้น ในการตอกย้ำ ดูถูกเหยียดหยาม เหยียบย่ำซ้ำเติม ทำร้ายทำลาย จนเป็นเหตุแห่งความมืดมน ในจิตในใจ ของผู้อื่นทั้งหลาย ขออโหสิกรรม ต่อกรรมทั้งหลาย อันเกิดจากความลังเล การเพิกเฉยเมินเฉย ความเกียจคร้าน ความดื้อรั้นดื้อดึง ทิฏฐิมานะทั้งหลาย การไม่นำพาต่อพระสัจธรรม ต่อการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ตลอดจนถึง กรรมทั้งหมดทั้งมวล ที่ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดี ในความคลี่คลายสว่างไสว และการโปรดสัตว์ อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต ขอทรงได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรม ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ ในหนี้เวรหนี้กรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น ที่ยังคงติดค้าง ต่อเจ้ากรรมนายเวร คู่กรณีกรรมทั้งหลาย ต่อทุกๆภาคส่วน ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ เจ้ากรรมนายเวร ของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ อันเป็นเหตุ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ต้องจมจ่อม ดำดิ่งสู่ความมืดมน ในจิตในใจแห่งตนทั้งหลาย ไร้กำลังในการสว่างไสว ตามเนื้อหาพระสัจธรรมทั้งหลาย ขัดขวางไม่ให้โปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ขอชดเชยชดใช้ ในความคลี่คลายสว่างไสว ในพระสัจธรรม ด้วยอธิวาสนาบารมี ในทุกๆทัศ ด้วยการบวชการสละ การเกื้อกูล ต่อพระศาสนา และด้วยการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ที่เคยมีมาแล้ว นับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน รวมถึงที่จะมีต่อไป ในอนาคตการเบื้องหน้า อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอให้มีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสิ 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 โส โสโส